นี่คือแบรนด์ที่เป็น High End ของ Great Wall Motor แบรนด์นี้มีชื่อว่า WEY ครับ จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษคือ W E Y นะครับ แบรนด์ WEY ถือว่าเป็นแบรนด์พรีเมียมของทาง Great Wall Motor มีรถให้เลือกหลากหลายซีรีส์เช่นเดียวกัน หลากหลายสไตล์ครับ แต่คันนี้ที่บินมาจากประเทศจีนแล้วนำมาชมนะมาโชว์ให้ทุกคนได้ชม นี่คือ WEY แปดสิบ เป็นรถยนต์ PHEV เป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับ นะฮะ โดยคันนี้เนี่ย ด้วยความที่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ตลาด MPV รถยนต์ Multi Purpose Vehicle ของบ้านเรานั้น ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ การต่อสู้กันค่อนข้างเยอะเลย ผมเลยอยากจะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งความ เขาเรียกว่า เป็นอีกหนึ่งคันของทางแบรนด์จาก WEY เนี่ยเนี่ยใน WEY แปดสิบ เนี่ยที่จะมาท้าชิงเช่นเดียวกันนะ ท้าชิงตลาดนี้ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ชมก่อนว่าความเป็น WEY นะครับ แบรนด์ WEY ตรงนี้กับ WEY แปดสิบ นี้มีความพิเศษอย่างไรสำหรับ MPV คันนี้ ในเรื่องของ sizing ตัวรถของเขานะครับ ความยาวมากกว่า ห้าจุดสี่ เมตร คืออยู่ระดับประมาณ ห้าจุดสี่ เมตร คือถ้าหากว่าเราเห็นรถยนต์ MPV ทั่วๆไปนะครับ จะอยู่สักราวๆ ห้าจุดสอง อ่า ห้าจุดสอง เมตร หรือเกือบๆ ห้าจุดสาม เมตร แต่คันนี้ถือว่าตัวรถค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับ แล้วก็คันนี้ที่เขานำมาให้ชมเป็นรถยนต์ PHEV แต่มีทั้งหมด ห้า ที่ เอ้ย มีทั้งหมด หก ที่นั่งครับ สาม ตอน คือคนขับนะครับ คนขับกับคู่หน้า เบาะกลาง แล้วก็เบาะหลัง เบาะกลางที่เราจะเห็นนะค่อนข้างที่จะคุ้นเคยชินกันอยู่แล้ว เพราะว่าความโดดเด่นของเขาถ้าเป็นรถยนต์ MPV เขาจะให้ความ สำคัญกับคนนั่งโดยเฉพาะแถวที่สองเป็นหลัก ดังนั้นบริเวณโซนนี้ที่ผมนั่งอยู่ครับ เป็นจุดที่สะดวกสบายที่สุด เพราะตัวเบาะของเขาเองนะครับ หนังวัสดุคุณภาพดีนะคือรอบรอบรถข้างในเนี่ยตกแต่งดีมาก แต่พาดูเบาะก่อน เบาะตัวนี้ครับเป็นหนัง Nappa นะครับ วัสดุพรีเมียม ที่ผมวางมืออยู่ตรงนี้นะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันดูธรรมดาไป ไม่ครับ เขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ฮะ นี่คือ เขาเรียกว่า ปุ่ม control control ตัวเบาะของของตรงนี้ครับ คือเขาจะแยกกัน เบาะตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าเขาจะทำให้เบาะสองเบาะนั้นชิดกันเป็นขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเบาะตัวนี้เอง คุณสามารถทำได้ทั้ง Zero Gravity Seat กดปุ่มเนี้ยปุ๊บ นี่ครับ เพื่อที่จะทำให้เบาะของเรานะฮะ จากเบาะนั่งปกติกลายเป็นเบาะ Gravity Seat ที่ บอกเลยว่าทำให้แรงกดของเราอ่ะเวลาที่เราอย่างเงี้ยแรงกดจะอยู่ในสะโพกของเราน้อยที่สุดนะครับเป็นตำแหน่งที่ถ้านอนแบบนี้ที่สบายที่สุดนะครับที่เรานั่งอย่างนี้เลยนะครับหรือคุณจะกดกลับมาได้ง่ายๆนะครับ Zero Gravity Seat มีให้ตรงนี้มีให้ครับตรงนี้มีให้นะฮะหรือว่าคุณจะใช้ผ่านมีพวกกุญแจอะไรต่างๆอันนี้นี่คือหน้าตากุญแจของ WEY แปดสิบ นะครับนี่เขาจะปรับ reset กลับมาให้อยู่ตำแหน่งนี้เลยเบาะตรงนี้เองมีระบบ ventilation seat ครับคุณสามารถทำให้เป็นเบาะลมได้นะครับเป่าให้เย็นได้เบาะอุ่นก็ได้เช่นเดียวกันครับด้วยความที่ประเทศจีนเองเขาก็มีอากาศที่เย็นนะครับก็ปรับเบาะอุ่นได้แล้วก็ที่สำคัญครับ คือการปรับไปข้างหน้าไปข้างหลังสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยและถ้าหากว่าเหนื่อยเมื่อย นั่งรถไปเรื่อยๆยาวไกลมีคนขับให้ยาวๆสบายๆ มีระบบ massage ครับนี่มี massage ได้หลากหลายโหมดเลยคุณสามารถหมุนได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่ massage ได้หมุนจากตรงนี้ได้เลยง่ายๆสบายๆนะครับก็ฟินๆกันไปนะครับแล้วเบาะตรงนี้มีที่ชาร์จ wireless ให้นะฮะมีที่รองแก้วตรงนี้ให้นะฮะดูครับวัสดุต่างๆตัวนี้เป็นสี gloss black นะครับสีดำสวยงามนะฮะทั้งสองฝั่งดีไซน์คล้ายๆกันแต่อีกอันนึงครับที่ค่อนข้าง ทำให้คันนี้โดดเด่นอยากให้ดูไปที่ท้องฟ้าครับ ไม่ใช่ท้องฟ้าบ้านคุณนะให้ดูท้องฟ้าตรงนี้หมายถึงข้างบนของตัวนี้ฮะ อ่ะต่ำลงนิดนึงครับนี่อยากให้ดูตรงนี้เห็นไหมตรงนี้นี่คือเป็นหลังคาแล้วเขาจะมีการบุนะครับบุมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดๆๆๆใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนดาวครับเห็นไหม รูปแบบเนี่ยก็จะเป็นเหมือนดาวขึ้นมาถ้าสมมุติว่าคุณจินตนาการว่าอ่ามันมืดๆนะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆดาวนะครับสามารถกดเปิดปิดได้แล้วก็จะมี pattern มันก็จะมีดาวตกด้วยนอกจากนี้ยังมีพวกไฟ ambient light มาให้มีไฟข้างๆมาให้เหมือนเรานั่งแบบเครื่องบินนั่งแบบเบาะ first class นะครับนี่พื้นที่การเก็บสัมภาระต่างๆนะตรงนี้คุณมีที่วางนี้ด้วยเนี่ยมีที่วาง สำหรับการ ทำงานเผื่อคุณจะทำงานก็สามารถทำได้นะครับฝั่งซ้ายก็มีนะครับฝั่งขวาก็มีนะฮะคุณสามารถปรับได้จากที่เบาะข้างๆก็มีและมีตู้เย็นให้ด้วยอ่าตู้เย็นสำหรับรถยนต์ MPV เป็นของคู่กันคันนี้มาให้มีมาให้ครับนี่สามารถถอดเปิดออกมาได้อย่างนี้เลยกดปุ๊บเขาจะเด้งออกมาอันเนี้ยตู้เย็นอ่ะบางทีอ่ะ เราจะเห็นดีไซน์ว่าดีไซน์มาเพื่อคนนั่งแถวหลังเท่านั้น แล้วถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนขับอ่ะคือ เราก็อยากนั่งสบายๆแหละแต่บางทีเราขับรถไปคนเดียวไงแต่อยาก ใช้งานตู้เย็น ถ้าจะ ต้องจอดรถแล้วมาข้างหลังเพื่อที่จะเอาน้ำเย็นๆก็หาใช่เรื่องนี่เขาก็เลยมีระบบนี้ครับ ตรงนี้เองตู้เย็นเนี่ย เขาจะสามารถ access ได้จากด้านบนด้วยนะ คุณเปิดตรงนี้ขึ้นมานะที่รองแขนเนี่ย เปิดแบบนี้ขึ้นมา ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นที่วางของใช่ป่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณยกขึ้นครับ คุณผู้ชมครับ เห็นไหม คุณจะสามารถทะลุเข้าไปถึงข้างล่างได้ เห็นปะ เห็นไหม ถ้าผมเปิดอย่างเงี้ย คุณจะเห็นว่าสองส่วนที่เขาทำเป็นสองชั้น นี่คือตู้เย็นแบบสองชั้นนะครับ กับ WEY แปดสิบ เออ ผมว่าเขาคิดเยอะนะ ผมก็ลืมคิดแบบนี้เหมือนกันว่า เนี่ยถ้าผมขับรถ MPV อยู่อะอยากจะได้น้ำเย็นอะผมต้องเอื้อมมาขนาดนี้เลยเหรอลำบากนะ แต่เนี่ยเขามีให้ โอ้ครบมากๆ และที่สำคัญคุณผู้ชม ผมอยากจะให้ดูแถวสาม คันนี้ความยาวตัวรถเยอะ ห้าจุดสี่ เมตร แล้วเราอยากจะให้ตัวเบาะนะฮะ เบาะตรงนี้เพื่อจะ access เข้าไปแถวสาม เราสามารถกดที่ปุ่มข้างๆได้เลย เพื่อให้เขาเลื่อนมาง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้แบบ manual แล้วเข้าแบบสบายๆ แล้วที่สำคัญครับ คุณผู้ชมมันใหญ่มาก เนี่ย เป็นรถ MPV ที่แถวสาม เป็น captain seat นี่ดูดิ มีที่วางแขนเออแยกกันสองเบาะเลยนะครับ ไม่พอปรับได้นะครับ ปรับเลื่อนได้เนี่ยปรับเลื่อนแบบไฟฟ้าได้ ปรับเอนนอนได้เห็นไหมปรับเอนอย่างนี้ได้ด้วย นี่ครับ โอ้โห แล้วก็ยังไม่พอครับ มีที่รองน่องให้ด้วย นี่ที่รองน่องเนี่ยผมกดเนี้ยอ่ะเห็นไหมจะได้รองน่องของผมด้วย มันไม่ใช่แค่แถวหนึ่งสบาย แถวสองสบาย แถวสามก็สบายเช่นเดียวกัน แถวสามยังมาพร้อมนี่ ระบบ ventilation seat มีให้ เบาะอุ่นมีให้นะครับ ทั้งเบาะอุ่นเบาะเย็นมีให้หมดนะครับ ตรงพวกนี้ เออ A เอ่อ Type C Type A มีให้ แถมตรงนี้เองมีม่านมาให้นะครับ มีม่านมาให้ด้วย นี่มีช่องแอร์เหมือนกันที่โหน มีไฟ ก็เห็นดาวได้เหมือนกัน อืม ส่วนแถวสองนะครับ ก็ยัง มีประตูประตูตรงเนี้ยกระจกตรงนี้เขาสามารถเลื่อนได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าเลื่อนได้เช่นเดียวกัน ส่วนระบบภายในระบบการขับขี่ระบบช่วยขับก็จัดมาให้เต็มนะครับนะอยากจะให้ทุกคนมาชม นี่คือแบรนด์หรูแบรนด์พรีเมียมของ WEY ครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ของในเครือ GWM เป็นครั้งแรกที่เขานำ WEY มาให้พวกเราชมถึงประเทศไทยนะครับนำรถยนต์ MPV Plug-in Hybrid คันนี้ความยาว ห้าจุดสี่ เมตรนะครับ ดูครับ sizing ขนาดนี้แล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยีแล้วก็ฟังก์ชัน การจัดเต็มกระจังหน้าก็ดูสวยครับ เล่นดูแล้ว luxury หรูหรานะครับอ่ะมาชมกันได้สำหรับคันนี้ก็จะจอดให้เราได้ชมในงาน Motor Expo ในรอบนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ มาสัมผัส ผมตอนที่ผมไปนั่งเล่นนะ มีหลาย ๆ คนที่เข้ามาอยู่ในรถคันนี้ชอบ feeling มันดีข้างหลังแถวสองเวลานั่ง เฮ้ยมันสบายวัสดุมันดูดีมาก ไม่จะไม่ใช่เฉพาะที่เบาะนั่ง ข้างบนเสา A เสา B เพดานมีไฟให้ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ผมเห็นกันแล้ว โอ้โห คันนี้ ไม่ขี้เหร่เลยของดีๆจาก GWM มีเยอะนะฮะอ่าอยากจะให้มาดูจริงๆกับแบรนด์ WEY นี้ ยังไม่ขายในไทยเหมือนกัน แต่อยากจะเอามาชมมาให้ลิ้มรสมาลองของกันก่อน อยากให้มาไหม ฝากคอมเมนต์นะครับ WEY นี่เป็นแบรนด์พรีเมียม คอมเมนต์กันอยากให้นำแบรนด์นี้เข้ามาในไทยหรือเปล่า แต่คันนี้บอกเลยว่า สัมผัสแล้วโอ้โห มันดูหรูหรา luxury จริงๆ ถ้าได้ลองขับสักทีคงจะดีนะฮะ